มาอีกแล้วมาอีกแล้วเห็ดอีหยังเห็ดอีหยัง เนี่ยเห็ดอีหยังเนี่ย เบิ่งกันอึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บเป่าเว้ยเบิ่งทะลุหากไม้ออกมาเลย เห็ดหน้าแดงนะครับโอ้โห มันหมานคือเก่าครับมื้อนี้หมานคือเก่าเอาจัดไปหนึ่งดอก ควกนะครับเป่าเว้ยนะครับ มันหมานนะครับเอาข้างกันนี่บ่แม่นมีอยู่ตินี่นี่นี่ แม่นบ่ โอ้แม่นอีหลีครับโอ้ แต้มที่สองก็จ่อจ่อกันเลยนะครับงัดงัดงัดปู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 ดปาดปูดปาดนะครับโอ้โห สองดอกงามๆเลยนะครับ จัดไปสองดอกงามๆอันดับต่อมาก็มาพ้ออีกแล้วนะครับโอ้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับเม็ดเพิงนะครับโอ้นี่ครับดอกบัวใหญ่บัวงามนะครับต้นต้นกำลังเกิดนะครับอ่าเนี่ย บ่งามปานใดครับแต่ว่า ดอกละคำนะครับคำละดอกโอ้โหจัดไปงามๆครับ ปาดอันนี้ก็พออีกแล้ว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 เห็ดเพิงครับเห็ดเพิง เบิ่งขามันนะครับป้า สุดๆไปเลยนะครับ เอา ดึงเอาดึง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 โอ้โหนะครับโอ้โห พูดนะครับ ป๊าด นี่คำตาตีนะครับดอกง่ายๆป่านนี้ <laughs> โอ้ยนี่ครับถัดมาอีกเพราะนี่ครับโอ้ยนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับพูดอ่ะ งัดออกคือออกครับโอ้ พูดอ่ะ สามดอกซ้ายไล่นะครับป๊าดถั่วพูดอ่ะ มีดอกแบบซ้ำ ฝ่ามือนะครับฝ่ามือเด็กน้อย <laughs> อื้อพูดครับโอ้ยหนึ่งดอกครับขาวจั๊วหน้าเจี๊ยนะครับอีกดอกต่อมานะครับ พูดครับโอ้ยกิ่งกือกับไหล เอางัดงัดงัด อึบ อึด อึด ปึ๊ดนะครับโอ้โหดูขาดูขาดูขาครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับมึงดอกนี้นะครับ ดอกนี้เอางัดงัด งัด งัด ปุ๊ดนะครับโอ้โหนะครับโอ้โห ดอกใหญ่ๆงามๆนะครับสามแต้มสามดอกสี่ดอกนะครับ กองโจโก้นะครับ โอ้โห แกงบักไงเลยครับจัดไปบ่ได้ไปใส่ไก่นะครับอยู่รอกันนี่แหละครับโอ้โห สีมันคือกันกับใบตองนะครับโอ้โห บอกไปแล้วก็จะหาว่าโม้นะครับมันบ่ได้โม้นะครับ เรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายนะครับเห็นกันจะๆนะครับ เอาจัดไปงัดงัดปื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 ดนะครับโอ้โหขาวจั๊วหน้าเจี๊ยอีกแล้วนะครับท่านบ่ได้ไปหาใส่ไก่ดอกครับเบิ้งหนึ่งแต่หัวโปรตีนเจ้าของอยู่นี่แหละครับเห็ดมันออกอยู่แค่หัวโปรตีนเจ้าของ <laughs> โอ้โหครับผมมันมันครับเอาตั้งแต่เอานี่คือสิพอแล้วนะครับโอ้โห จัดไปนะครับเห็ดผึ่งนะครับเห็ดผึ่งทำดอกงามๆดอกกีมันนะครับดอกละคำละ ซ่อนละคำนะครับโอ้โหจัดไปงามๆครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับ มุดดินทะลุจอมาเลยครับโอ้โห บึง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  โอ้ยพุดะว้า ปาดโถ นี่ยิ่งกว่าละครนะครับ คืนเดียวนะครับซอดดิน อยากให้คนได้อยู่ได้กินนะครับโอ้โห จัดไปดอกงามๆนะครับเอาดึงของหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งโอ้โห เวลาดึงก็ต้องมี นับพร้อมนะครับบ่นับบ่ได้นะครับต้องนับนะครับ โอ้โหสุดๆไปเลยครับ อันนี้แม่นหยังอ๋อ โนนโจโก้เพราะปานปลาบักแตงแท้เอาเบิ่งดูมันแม่นอีหยังโอ้โหเห็ดนะครับเห็ด เห็ดดีๆนี่เลยครับโอ้โหดอกงามๆโอ้โหนะครับ พูดอ่ะ ดอกดอกละแกงดอกเออบ่แม่นดอกละคำนะครับ โอ้ยงัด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 ปัดปัดปืดนะครับโอ้โห ปืดปัดปืดปัดนะครับโอ้โห ดังปืดปืดปัดปัดนะครับ โอ้โหนี่ครับดอกงามๆโอ้โหดอกสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหแกงนี่หวานเจี๊ยบนะครับอันดับต่อมาโอ้โหเกิดใกล้ๆกันเลยครับ บ่ได้ไปใส่ไกลนะครับ เบิ่งโอ้โหเนี่ยครับดอกงามๆนะดอกละดอกละคำละคำเลยครับไปดึงหนึ่งสองหนึ่งสองปืดนะครับโอ้โหสุดๆไปเลยครับ ใกล้ๆกันกับม้าอีกแล้วนะครับโอ้โห มันคือออกหลายกันนะครับบอกตามตรงเลยนะครับว่า ออกสนั่นปั้นพื้นเลยครับโอ้โห นี่ครับ ดอกงามๆบ่มีแก่เลยนะครับมีแต่หนุ่มๆอ้อๆสาวๆน้อยๆเลยครับ นี่แหละครับรุ่นนี้ครับเหี่ยวกำลังหวานนะครับโอ้โมแมนครับเห็ดเลยครับ <laughs> พูดถึงอะไรครับเนี่ยงงเหมือนกันนะเนี่ยเอาหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้โห นะครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับดอกงามๆหนึ่งสิครับขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ ปาดเด็ดเด็ดสุดๆเลยครับบาทนี่สองดอกบักไงไต่ห่มไม้ครับโอ้โหเห็ดเพิงครับ เห็ดเพิงท่ามนะครับ รอดตาคนนะครับโอ้โห สองดอกบักไงเลยครับเนี่ยหนึ่งดอกนะครับเห็นไหมครับ สีอื่นนะใบไม้เลยครับดอกที่สองอยู่ข้างทั้งนั้นนะครับโอ้โหสองดอกบักไงเลยครับฟุกขนาดเลยครับโอ้โห นี่ไม่เรียกว่าฟุกจะเรียกว่าอะไรครับผมโอ้โหดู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 ครับเบิ่งเงามันนะครับ ป้าตัวนี้บ่ได้พากนะครับโมนะครับโอ้โหโมตามความเป็นจริงครับเออดึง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 ปึ๊บปึ๊บโอ้โหสุดๆเลยครับปุด ดอกแรกไปครับ โอ้โหป๊าด เบิ่งดอกนี้ครับดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้บ่ใหญ่ส่ำดอกแรกนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งอึ๊บโอ้โหนะครับดอกไหนใหญ่กว่ากันครับเอามาเบิ่งครับ โอ้โหสุดๆเลยครับ สองดอกนี่พอแกงพอดีครับผม